Hold tight the girl them as well. Boom. Two plus two is four. Minus one, that's three. Quick maths. Everyday man's on the block. Smoke trees. See your girl in the park. That girl is a uckers. When the thing man quack, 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 you man were ducking. Hold tight Asni.
นี่ครับ ไอสัตว์ไม่กลัวตัวเองอิ่ม แม่งสั่งสองชุดเลย โซดา
มันเหมือนพริกแหละแต่มันไม่เผ็ด
ดูแม่งแดก นี่ก็ชุดหนึ่ง นี่ก็อีกชุดหนึ่งแม่งไม่กลัวไม่อิ่ม เราดูพวกแม่งแดก เหลือกูคนเดียวยังไม่ได้เลยเนี่ย
ถึงก็หอยโจ๊ก
คุยไม่ได้เลย
เฮ้ยแต่กูว่าอันเนี้ย
เป็นไงครับ อร่อยไหม ร้อน
อร่อยที่สุด ใครหิว
เฮ้ยกินกินงอมอืม delicious ไอ้เหี้ยนั่นเคี้ยวแก้มตุ๋ยเลยเฮีย
บ้องเหน่ง
โป้งเหน่ง โอ้โหด้วยครับ กินแบบผู้ดี ต้องค่อยๆกัดออกมาโอ้ ไอ้เหี้ยนี่แดกไม่เลือกนะเว้ย ผู้แดกหมดแล้วไอ้เหี้ย
อุ้ยลืม
โอ้ดิ โอ้ อะโอ้แล้วโอ้โหไข่ต้ม ไข่ต้มชิ้นนี้
อร่อยไหม
งำ reaction ครับ reaction อืมดี
จ่ายจ่ายด้วยสปอนเซอร์
เรียกร้องยี่หมายเลย
วันหนึ่งอะสปอนเซอร์เข้ามา เอ้ย กูเออเนี่ย เออดิกูจะมาขอเป็นทีมงาน
แบบอยู่ดีแบบสปอนเซอร์เข้าแล้วเรียกทีมทีมทีมงานพวกกู
นี่ครับยาโยอีครับผมมากินยาโยอีสปอนเซอร์ให้ผมด้วย ไปซื้อเสื้อผ้า สีแดง นะครับดูครับแม่งโคตรเรื่องมาก เดินไปไหนก็ไม่รู้ ปวดปัสสาวะมากปวดชิงช่อง
ไอ้พงษ์กูจะซื้อตัวนี้ไปใส่อ่ะ
เฮ้ย ชอบอ่ะ หมายก้อนนี่ครับโอ้โหเป็นชุดที่สวยมาก
อยากซื้อให้น้องกูอ่ะ มันมีของผู้หญิงไหมอ่ะ
ดิวตี้เหรอ
เฮ้ยตรงนี้สวยร้อยสามเก้าซื้อนะ
มันมีของผู้หญิง
เอาไหมสวยไหม คอปก เน้นสวยปะ โอ้แต่ไอเนี่ยกูจะเอาอันนี้ว่ะ เท่าไหร่
โอ้โหชิบหายแล้วครับ
สองร้อย กูซื้อเลยนะกูชอบ
Hold tight Asni.
กูใจ กูใส่วะ
Me. Rat me.
กูก็ใส่เอส
ไม่ใส่เสื้อนะหลอกหลอก
Hold tight the girl them as well. Boom.
แต่ถ้ามึงซื้อตัวนี้เดี๋ยวกูซื้อตัวนู้นเลย
Minus one,
สี่ร้อยห้าสิบ
quick maths.
กูอยากใส่
โจ สวยไหมคะ
นะครับ
เหมือนใบเฟิร์นยัง
ตัวเขา
มึงใส่
เฮ้ยตัวเล็กไปเปล่า
M S มึงภาพนี้ไหนมันมึงภาพนี้ ตัวนี้มันก็ใส่ S
ใช่เหรอวะ
ใหญ่ไหมใหญ่ ต้องเก็บข้างเข้าไม่เป็นไรกูมีช่าง
มันคุยอะไรกันวะ
ทำไมอะ
เฮ้ย โดนไปครับสามร้อยโหดูสีหน้าของคนโดนไปสามร้อยครับ
สวยอ่ะ
ชอบชอบกลับไปใส่นอนเลยทีนี้
เออกูกลับไปใส่เลยกลับไปลองใส่กับ
กูรอกูรอดูอยู่ ผมรอดูอยู่นะครับ ฟางรอดูอยู่นะ
ไม่ถ้าไม่อยากใส่เกงขาสั้นมึงก็ใส่
ดูคนเหี้ยเดี๋ยวคนคนเหี้ยดู คนเหี้ย
สี่ร้อยสิบใช่ปะวันจันทร์กูจะมีตังค์ไปประมาณหกร้อยกว่าบาทไปเรียน
มีมี เขามีแผน
ใส่ตัวนี้ไปแล้วก็ใส่กางเกงขายาวพอไปอยู่ข้างในแล้วกูก็ถอด
มีแผนครับโอ้โห
อะไรมึงอะไรกูงง
เออ คือมันจะใส่เสื้อตัวนี้ไปแล้วมันใส่เกงขายาวไปก่อนพอถึงเวลาไปพอแบบผ่านประตูปุ๊บมันจะใส่เกงขาสั้นกับเสื้อตัวนี้
เชื่อกูโดนด่าเหมือนเดิม
โดนดิ โดนเนาะ
เออ
โดยเฉพาะโดยโดยเฉพาะอาจารย์ คนเบื่อ พาผู้หญิงมาซื้อเสื้อผ้า
เออ
ดูแล้วแม่งเลือกโคตรนาน กูหืมปวดหัวเลย
ไม่ยาย
ดูครับลูกน้อง ใช้ทำงานไม่ได้เลยไร้คุณค่า
ไม่เอานะแบบไปซูมอ่ะไม่เอานะ
โดนไปแล้วครับเท่าไหร่เท่าไหร่บอกมา
สองร้อยห้าสิบค่ะ
โดนเท่าไหร่ครับ
ไม่ลองดูก่อนอ่ะโม
ซูมสิวเลยไหมอะโจ
ปอ
สาหัสไหมครับเก่งตัวนี้สาหัสปะ
ไม่สาหัสค่ะเบา
ดูปัญญาอ่อนปะ
เอาปลาหมึกเลยไหมล่ะ โอ้ยแค่เนี้ยคิดว่ามันจะหมุนรอบ
<laughs>
อันนี้
เอเอ กูเล่นบ้างเนี่ย ดูตรงเนี้ย ตรงนั้น ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย
ตรงยังวะเอ้ามอง
ตรงเนี้ยเมื่อกี้
ซ้ำกับคนอื่นนะ
เฮ้ยปัง
อ๋ออีคนนี้เด็ก
เปลี่ยนมาล่ะนอน
เออเนาะ
อี